คำคมประจำวัน รับโทรโขงไป พูดมันออกมาผ่านลำโพงนี้แหละ ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ยินคุณ ดังนั้น คุณต้องพูดมันออกมา ให้มันดังเป็นสตูดิโอไปเลย เจ็ดความเป็นไทยใน เอ็ม วี LALISA ที่โคตรจะไทย นาทีนี้ไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่า เอ็ม วี ของ LALISA ของ Lisa blackpink แล้วแหละ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลย แต่ดูคลิปของแอดให้จบก่อนนะ โดยเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่า Lisa เนี่ยมีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้เยอะมากๆ เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนเลยทีเดียว นอกจากนี้ทาง Lisa เองก็อยากใส่ความเป็นไทยใน เอ็ม วี เพลงนี้ เธอได้พูดว่าฉันเลือกเองที่อยากจะใส่ชุดแต่งกายประจำชาติไทยในมิวสิกวิดีโอ ซึ่งฉันบอกกับผู้กำกับและผลลัพธ์มันก็ยอดเยี่ยมมากๆ แถมเราได้แทรกการรำไทยเข้าไปในเพลงอีกด้วย แม่เรียกได้ว่า Lisa เธอทำคนบุรีรัมย์และคนไทยทั้งประเทศภูมิใจในตัวเธอสุดๆเลยแหละ ไม่เชื่อดู reaction นี้สิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชฎา
อุ้ยชฎา
ชุดไทยเหรอ
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ยดอกอ่ะ มีชฎา
L A L I S A อุ้ย
ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะ กด Subscribe แอดด้วย ไปดูคลิปกันเลย หนึ่ง ชุดไทย ผ้าไหมยกดอกรำพูนในมิวสิกวิดีโอของ Lisa ได้ปรากฏเสื้อสายเดี่ยว แต่งเครปยาว กระโปรงสั้นจับเดฟผ้าไหมสีทองเหลือง เป็นผลงานการออกแบบจากแบรนด์อาซาวาโดยมีคุณหมูอาซาวาหรือนักออกแบบชาวไทยนี่แหละ เป็นผู้ออกแบบชุดนี้ โดยความพิเศษของชุดนี้นั่นก็คือ การเลือกใช้ผ้าไหมยกจากจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นเทคนิคการทอพิเศษที่ซับซ้อน ยุ่งยาก และมีความละเอียดปาณีตความชำนาญสูงในการทอผ้าไหมแบบนี้ สำหรับชุดของ Lisa ใน LALISA ทอเป็นลายพานจักรพรรดิซึ่งมันซับซ้อนกว่าลายยกดอกทั่วไปที่นิยมทำเป็นดอกไม้ประจำถิ่น แถมยังมีการปักคริสตัลเสริมความปาณีตอลังการเข้าไปอีกขั้น สอง บุรีรัมย์ดินแดนแห่งปราสาทหิน บ้านเกิดของ Lisa เรียกได้ว่าเธอเอาบ้านเกิดของตัวเองเอาจังหวัดบุรีรัมย์ไปตั้งไว้ที่ วาย จี เกาหลีเลยทีเดียวซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเมืองแห่งปราสาทหินถ้านับปราสาทเล็กใหญ่รวมกันในจังหวัดบุรีรัมย์มีมากกว่า สามสิบ แห่งเลยทีเดียวซึ่งมันเซอร์ไพรส์มากๆที่ Lisa นำปราสาทหินของบุรีรัมย์ไปใส่ใน เอ็ม วี เรียกได้ว่าฉากนี้ represent Lisa สุดๆ โดยปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาไฟเก่าเมื่อหลายแสนปีก่อน สร้างขึ้นมาประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้า และฉากนี้ทำเอาคนบุรีรัมย์ภูมิใจสุดๆ สาม ป้ายร้านอาหารไทย เรียกได้ว่าความเป็นไทยของเพลงนี้มันมาตั้งแต่หน้าปกหรือ cover เพลงใน YouTube เลยทีเดียว ซึ่งหน้าปกของ Lisa เนี่ยเราจะสังเกตเห็นภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และในตัว เอ็ม วี ก็ยังมีภาษาญี่ปุ่นและภาษาเกาหลี ซึ่งเป็นภาษาที่ Lisa พูดได้ ถึงแม้ว่า Lisa จะพูดจีนและญี่ปุ่นไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ Lisa เองก็ได้ศึกษาพยายามอยู่เรื่อยๆ และภาษาไทยเรียกได้ว่าเด่นชัดเลยทีเดียวเพราะมันอยู่ในปกคลิปและ intro เพลงด้วยสิ กับคำว่า อาหารจานด่วน และในตัว เอ็ม วี เธอก็ได้เลือกเข้าไปอยู่ในร้านอาหารไทย ร้านอาหารจานด่วน แหม่เรียกได้ว่าหายากจริงๆ กับเพลงระดับนี้ที่มีภาษาไทยเด่นขนาดนี้ แต่ Lisa และ Lisa make it happen นั่นนะ สี่ ชฎา ชฎาคือเครื่องหัวสื่อความเป็นไทยที่ศิลปินระดับโลกนึกถึง โดยชฎาเป็นวัฒนธรรมร่วมในแถบ Southeast Asia โดยเฉพาะในศิลปะนาฏศิลป์ที่สืบจากราชสำนักเขมร เราจะเห็นการสวมชฎาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น เพื่อสื่อถึงความเป็นไทยในปี สองพันสิบ อย่างเลดี้กาก้า เธอก็ได้เลือกสวมชฎาเพื่อเอาใจแฟนๆชาวไทย หรือใน เอ็ม วี เพลง Black or White ของ Michael Jackson ก็มีซีนลำไทยที่ใส่ชฎาปรากฏอยู่ ส่วนเครื่องหัวที่มีความคล้ายคลึงกับชฎา หรืออาจจะเป็นเขียวยอดที่ปรากฏอยู่ใน เอ็ม วี LALISA เป็นผลงานออกแบบจาก Hooks by Papagas โดยเป็นดีไซเนอร์ไทย ห้า ดอกไม้ไทย ดอกไม้ของ Lisa ใน เอ็ม วี LALISA คือดอกไม้ไทย เป็นเครื่องประดับอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจ จากแบรนด์ไทย สลัน ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เน้นการนำแรงบันดาลใจจากดอกไม้ไทย มาออกแบบเครื่องประดับ และสำหรับเรื่องราว Flower of Lisa ที่ปรากฏอยู่ใน เอ็ม วี LALISA มีโจทย์หลักๆ คือ กลิ่นอายวัฒนธรรมไทย ที่สื่อผ่านดอกไม้ และดอกไม้นั้นก็คือ ดอกพุดซ้อน ที่มีความหมายถึงความแข็งแรง สมบูรณ์ และความเจริญมั่นคง ตามความเชื่อของคนไทย ส่วนสร้อยสังวาลเครื่องประดับแบบไทย ก็ได้ตีความมาจากดอกโป๊ยเซียน ซึ่งมีความหมายถึงความโชคดี หก อันนี้แอดแอบไปเห็นต้นมะละกอ แม่ถึงแม้ว่าต้นมะละกอจะไม่ได้มาจากประเทศไทย แต่คนไทยนิยมรับประทานมากๆเลยแหละ โดยมะละกอเป็นไม้ผลชนิดหนึ่งที่มีความสูง ห้าถึงสิบ เมตร โดยมีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกากลาง ถูกนำเข้ามาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยผลดิบมีสีเขียว เมื่อสุกจะมีสีเหลืองส้ม นิยมรับประทานทั้งดิบและสุก อาหารที่ทำจากมะละกอนั้นก็คือส้มตำนั่นเอง เจ็ด และแอดก็ได้แอบไปเห็นต้นกล้วย แม่ถึงแม้ว่าต้นกล้วยอาจจะไม่ได้มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศไทย แต่มันก็คือสื่อความเป็นไทยอยู่นะ ยกตัวอย่างเช่น ขนมไทยหรืออาหารไทย ก็ได้นำกล้วยและต้นกล้วยมาประกอบเป็นอาหาร เรียกได้ว่าต้นกล้วยนิยมมากๆในประเทศไทยนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับเนื้อหาทั้งหมด เดี๋ยวแอดรีบไปก่อนนะ จะไปดูลิซ่าต่อแล้ว แล้วคุณผู้ชมล่ะ สังเกตเห็นอะไรใน เอ็ม วี LALISA อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ไปแล้ว สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย มีมงกุฎ
เนี่ย ดูดิเอาไม่มีแล้ว
โอ้ย หุย หูขนลุกมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ชุดชฎาไทยปะ
อุ้ย
โอ้ my god.